ก็กราบสวัสดียินดีต้อนรับสู่ Master Sho นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นปลาไหลนั่นเองนะครับทุกคนนะหรือ Kil'groth นั่นเองนะทุกคนก่อนที่เขาจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับใครยังไม่ กดติดตามผมใจร้ายใจดำมากนะครับผมโอเคครับ นะครับผมก็จะมาเริ่มที่ buff ฟ้านะครับทุกคนนะในเกมนี้นะ แล้วก็ไปจบ ที่เลนล่างนะทุกคน นะครับต้นเกมครับฟาร์มไปก่อนครับเอา buff ฟ้านะทุกคนนะ ผมก็จะมาอธิบาย passive นะทุกคนนะ passive ของKil'groth ลด cooldown 20% นะทุกคนนะ ถ้าบวกกับ buff ฟ้าต้นเกมด้วยก็จะเป็น 40% นะทุกคนนะ สำหรับ Kil'groth นะทุกคนจำไว้นะทุกคนนะ ตอนนี้คือเพื่อนผมตึงมากนะทุกคนนะเปิด first blood ไปแล้วนะทุกคน นี่ก็จะทำให้ทีมเราเล่นง่ายครับทุกคนนะนี่ครับก็ เอาคลิปป่าเราไปด้วยนะทุกคนนะ นี่ครับก็จะมาเริ่มที่ buff แดงนะทุกคนนะวันนี้ ครับ ฟาร์มคลิปป่าเล็กไปก่อนนะทุกคนนะนี่ skill หนึ่งเป็นการพุ่งเข้าไปนะทุกคนนะ เป็นการพุ่งเข้าไปทำ มันช่วยในการลด slow นะทุกคนนะมันจะช่วยในการ slow ศัตรูนะทุกคนนะ skill หนึ่งนะ skill สองจะเป็นการดูดเลือดนะทุกคนนะ ถ้ากดเอาคือมันจะดูดเลือดนะดูได้ทั้งป้อมหรือทั้งคนนะทุกคนดูได้ทุกอย่างนะทุกคนนะ นี่ครับอันนี้เปิดเลยนะนี่มาดีมาดีมาดีเพื่อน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 2-1ไม่กลัวครับมาดีเพื่อนมาดีมาดีจาก2สวยพี่สวย ดูตอนสุดท้ายด้วยครับทุกคนเมื่อกี้ติดขีด้วยนะ สุดท้ายอ่ะคืออันนี้ผมเอา rune นี่มานะทุกคนนะ เอาเป็น rune rate 10 เมตรแล้วก็ Spirit Dragon Claw นะทุกคนนะหรือคี16นั่นเองอ่ะที่ผมเอามา หรือใครจะใช้เป็น Rampage ก็ได้นะแต่ผมใช้ rate นะทุกคนนะในคลิปนี้นะทุกคน ครับเอาล่างเสร็จแล้วก็มาเอามังกรครับแล้วก็จะ คือถ้าบูเราเกิดแสดงว่าบูเขาก็จะเกิดพร้อมกันนะกับเรานะนี่ครับ เราก็มาเบสบัฟนะทุกคนอันนี้ผมก็บอกให้เพื่อนผมมา ไปยืนให้ก่อนนะทุกคนนะแล้วผมค่อยจะเข้าไปนะนี่ครับ บ้านทุกคน อติของ ปลาไหลครับมาดิมาดิเพื่อนแตกไปดี Ulti ของปลาไหลคือจะเป็นการ ล้างซีซีนะทุกคนนะหรือไม่ติด stun นั่นเองนะทุกคนนะจะโดนอะไรก็ไม่ติด stun นะ ครับก็จะมาเริ่ม buff blue ใหม่นะทุกคนนะคือ นี่ครับ ฟาร์ม buff blue เสร็จแล้วก็จะไปตี Dark Slayer นะทุกคนนะ นี่เดินตามผมเลยก็ได้นะถ้าใครอันนี้นะทุกคนนี่ครับ เป็นไปได้ก็ไปเวท buff เขานะทุกคนคือ patch นี้อ่ะคือเขาเน้นที่อันนี้นะ object นะทุกคนนะ ไม่ต้องไปเน้น kill ไม่ต้องไปเน้นอะไรมากนะทุกคนนะเน้น object นะทุกคนเน้นฟาร์มเน้นรวยโอเค ต้นเกมอ่ะคือต้องชิงมาดิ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 แก๊กมาดิแก๊กดูทำไรดูทำไรมาดิมาดิมาดิแตกไปหนึ่ง skill สองมาดินี่ตีดูเลือดมาดิไอแวนมาดิ ซอยซอยฟรีซอยฟรีมาดิโอ้โหวิ่งเร็วไอ้เหี้ยมาดิ skill สองฟันฟันจะตายแล้วเพื่อนเพื่อนเอาหน่อยเออ สาย แล้วกลับมาฟาร์มต่อครับ พยายามเก็บ object อะไรให้ทีมนะทุกคนนะต้นเกมอ่ะ คือต้นเกมอ่ะต้องเก็บมังกรให้ได้นะทุกคนนะ เราจะแบบรวยไวมากนะทุกคนถ้าเราได้มังกรต้นเกมนะทุกคนนะ โอเคครับ แบบลื้อใครจะเริ่มจาก buff แดงไป buff ฟ้าแล้วก็ อันนี้นะทุกคนนะอันนี้คือ buff เขาเกิดนะเราก็มาเวทนะทุกคนนะนี่ เห็นปะคือป่าเขาไม่ได้อ่ะ buff ฟ้าสักครั้งเลยนะทุกคน อันนี้คือแรดจะใส่บอมมาดีกด ulti ล้างครับมาดีมาดีมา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 ซอยเฟียบมาดีโอ้ยโอ้โห ulti หมดเรียบร้อย มาดิไม่กลัวไม่กลัว
ก็นา
เรียบร้อยครับแวนได้ shutdown แล้วนะ เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โหตายเลยตาย ไม่ไหวครับแบบนี้ครับ
เอฟเ
โอเคครับคือผมอยากให้เกมมันตึงไงทุกคน ให้เขาฆ่าบ้างนะถ้าแบบมันเกมมันขาดเกินไปมันก็จะไม่สนุกนะทุกคนนะ นี่คือข้ออ้างของผมนะ อันนั้นเพื่อนมันเข้าลึกไป แวนอ่ะ ครับก็กลับมาฟาร์มต่อนะทุกคน พยายามเก็บ stack ธนูนะทุกคนนะพยายามเก็บ stack ธนูให้ครบ30 stack นะทุกคนมันค่อยจะแบบตีเร็วแล้วก็อันนี้ไวนะทุกคนนะตีเร็วดูดเลือดแรงนะทุกคนนะ นี่บ้าทุกคนอันนี้คือผมเริ่มแรงแล้วนะครับก็จะมาเคลียร์บนให้เพื่อนนะทุกคน นี่เคลียร์บนเลยครับเพราะ ไอตัวนั้นมันไปล่างแล้วนะทุกคนนะเราก็ต้องเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะไม่งั้นป้อมเราจะแตกกันทุกคนนี่ ตีตีอันนี้คือผมสกิดป้อมเฉยๆนะนี่แล้วก็ออกมา คือผมไม่กลัวไงคือ skill 2ผมมันมีดูดเลือดนะทุกคนนะมาดิเจ้าปะล่ะเจ้าปะล่ะมาดิมาดิมาดินี่นี่นี่เหรอนี่เหรอซอยอะ ซอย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 กด ulti เข้าไปครับทุกคนมาดิ skill 2ฟัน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 มาดิแตก อันนี้ผมไม่กลัวนะทุกคนคือ skill 2มันดูดเลือดนะดินี่นี่นี่ ดูดแรงมากนะทุกคนนี่เอาป้อมครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับทุกคนนะ skill 2ของ Kil'groth นะทุกคนนะหรือไอ้หนุ่มปลาไหลมันสามารถดูดเลือดได้นะทุกคนดูนะครับอันนี้ผมดูด creep นะตุบตุบตุบ300 200 300นี่ครับ <coughs> นะครับแล้วก็มาเอา Dark Slayer ให้เพื่อนนะทุกคนนะ นี่ แบบถ้าเราเก็บพยายามเก็บ object ให้เพื่อนนะถ้าเก็บ object ได้ทีมเราก็จะได้เปรียบมากๆนะคนแล้วก็ พยายาม คือแบบเดี๋ยวผมจะเรียงลำดับให้ดูนะว่าอะไรสำคัญมาดิมาดิมาดี มา ซานิสเมื่อกี้คือแบบไม่ได้ทำอะไรผมดูเลือดผมยังไม่ลดเลย นะเดี๋ยวผมจะไล่ลำดับให้ดูนะทุกคนนะ1ครับ การเรียงลำดับครับ1ครับป้อมครับ1สำคัญเลยครับป้อม2 creep 3คนสุดท้ายคือคนเลยครับ3ไม่จำเป็นครับต้องไปฆ่าคนนะครับทุกคนคือ1ครับป้อม2 creep 3คนครับแค่นั้นพอนะครับพยายามจำให้ได้นะทุกคนนะ1เลยอ่ะป้อม2 creep เข้าใจป่ะ creep ล่ะ creep อันนี้ก็สำคัญสุดท้ายคนเนี่ยไม่สำคัญครับทุกคน พยายามจำนะทุกคนนะจำแล้วนำไปใช้นะแล้ว การเล่นจะง่ายขึ้นแล้วก็ชนะไวขึ้นนะทุกคนนะมีโอกาสชนะง่ายขึ้น ป้อมคลิปคนประมาณนี้นะ ครับ เราพยายามเอาบูไว้นะทุกคนนะเพราะ เราจะได้มีลด cooldown นะทุกคนนะ ต้นเกมอ่ะมันมีลด cooldown 40% นะมาดิมาดิมาดินี่ผมล้วงตัวบางไงนะทุกคนนะหนีมาโอ้อันนี้ผมสไลด์ผิดทางนะทุกคน โทษวะ นี่ได้ Hellguard มาแล้วทุกคน Hellguard หรือ Hellgate ก็ได้นะทุกคนนะแล้วแต่จะเรียกนะ คือ นะครับกด skill 2ดูเลือด ดู มา เห็น ผมไม่อยากจะพูดว่ะฟอร์เรนอ่ะเห็นแบนกันบ่อยจังเลยฟอร์เรนอ่ะใน rank อ่ะไม่ได้จับสักครั้งเลย นะครับอันนี้ก็เป็นตัวแก้ฟอร์เรนได้นิดหน่อยนะครับทุกคนนะสูสีกันนะ เอาอะไรซานิดอะไรเวล10นะพี่เวล13นะ มาดิกด ulti สวนครับมาดิ skill 2ฟัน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 เออ เออแวนมาทำไมมาทำไม skill 2ฟัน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 แตกโอ้โหเลือดไม่ลดมาดีมาดีโลมาดีโล เล่นนะเอ้ยเล่นนะ Kil'groth อะแม่งสนุกจริงด้วยนี่แทงป้อมเลยนะเออ สนุกจริงๆมาดิ เอาแก๊กเดินมาทำไมดึงพลาดด้วยมาดิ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  มาฟันฟันรัวๆเออ เออมาดิมาดิทาร่าเหรอทาร่าไม่กลัวนะทาร่า นี่มาในป้อมในป้อมเกิน ulti หมดเออต่อไปออกเป็นกอดสะท้อนนะเพราะแวนมันเล่นสายกายภาพนะไม่ได้เล่นสายเวทนะ นี่หรือใครจะออกเป็นดาบคีก็ได้นะทาร่ามาทำไม มาทำไมมาทำไมมาทำไมซานิดเอ้า กด ulti ล้างดิครับมาดีมาดี skill 2ฟัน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 มาดีมาดีซานิดมาดีซานิดมาดีทำอะไรพี่ มา double kill 12 kill แล้วครับน้องๆดู kill พี่ด้วยครับ เห็นไหมทุกคนถ้าเราเก็บ object ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะคือเราจะโหดเลยนะมา ออกเป็นฟิลิทูธเลยนี่แหละของแรงทุกคน นี่แหละของแรงหรือใครจะขายกอดสะท้อนออกเป็นดาบคีก็ได้นะแรงอันนี้ก็แรงเหมือนกัน ตีป้อมครับ ไม่เน้นคนครับเน้นป้อมครับนี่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 คลิปหมดเหรอเออคลิปหมดก็แทงป้อมไปเลยสิครับรออะไรอ่ะ มา ดูครับ10 นาที12 kill อะครับ คนมันโหดอ่ะ ดูนะทุกคนนะนี่ทาร่ามาทำไมไม่กลัวเหรอไม่หลับ โหไม่หลับไอ้เหี้ยแม่งโดดมาใส่เราเสย มา ให้เพื่อนจัดการไปนะเพราะ <coughs> ยังไงผมก็ฆ่ามันไม่ได้ครับ <coughs> เลือดผมน้อยด้วย เดี๋ยวเราตี dark กันเลยนะทุกคนนะเพื่อ <coughs> เพิ่มเงินของเพื่อนเรานะทุกคนนะแล้วก็จะได้ buff ในการถึกนะทุกคน ถ้าเราเอามังกร เราแบบเราจะฟาร์มไวขึ้นเข้าใจปะมันจะช่วย buff แต่ถ้าเราเอา Dark Slayer มันจะช่วยให้ทีมเราถึกขึ้นประมาณนี้นะ มันจะตายยากขึ้นนะ เพื่อนตายรัวๆทุกคน ดูช็อตนี้ครับ ตายรัวๆเอา5ตัว mega นะ mega นะมาดิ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 แวนมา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 กูต่อยเหมิดมามามา มันจะไม่ทัน มามา one kill one kill แล้วตัวเดียวตัวเดียว mega ตัวเดียวมา มา มาดี มาดีได้ฟิลทูดด้วยมาดีมาทาร่าทาร่าไอ้เหี้ยมันถึกด้วยมาดี one kill แล้วมามาตายมึงตายตายมึงตายตายมึงตายมาดิกด ulti สู้ด้วยอ่ะมาดีมาดีเรามีกอด slow นะเธอจะวิ่งไปไหนฮะทาร่าหืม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 สวย มาดิ mega ปะ mega ปะ mega โอ้โห legendary มาดิ มา ได้ legendary ว่ะทุกคน เออแม่งไม่ได้ mega 17 kill อ่ะทุกคนดู ตาย1 assist 4นี่ นี่ เอาเกม จบแล้วอ๋อยังไม่สามทางเลย ยังไม่ได้สนุกเลยอ่ะ17 kill อ่ะทุกคน ไม่ต้องรู้ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ว่าใคร M นะครับ ทุกคนนะ คือ ที่จริงอ่ะ มันต้องได้ mega นะเว้ย แต่ผมฆ่ามันช้านิดเดียว นิดเดียวจริง ๆ มา รอดูครับ ใครจะได้ M ไม่ต้องสืบครับว่าใครได้ M
วันชิว
นะครับ one kill นะทุกคนนะ
มันได้เมกาเด้
สำหรับการเล่น Kil'groth patch นี้ผมแนะนำเลยครับ ใช้ใน rank ได้จริงนะทุกคนนะ นี่36.7%นะครับ damage อ่ะ ดูดูดูด้วยครับ รับ damage ไป 28%นะ เมื่อกี้ 5-1 เลยนะ ช็อตโคตรเท่อะโคตรสวย นี่ นี่ครับเนี่ย17 kill ครับ ตาย1 assist 4ครับ ที่ผมตายผมไปจ่ายให้เขาเฉยๆนะเดี๋ยวเกมมันจะขาดเกินไปอ่ะ นี่ครับไอเซตตามนี้ครับ ไอเทม ตามนี้ครับ ลองไปเล่นกันได้นะครับ Kil'groth นะครับ แนะนำครับใน patch นี้ครับ ลง rank ได้สบายสบายชิวๆครับ แก้ทางฟาเรนได้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ จุ๊บๆ